กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหลายนะครับผม วันนี้ก็จะมาลอกสติกเกอร์เก่าออกนะครับผม แล้วก็จะมาติดใหม่นะฮะ อันนี้ก็สติกเกอร์เดิมนะครับ เสื่อมสภาพแล้วนะครับผมติดมาโอ้โหหลายร้อยปีมากๆเลยนะครับ ก็ทำการลอกนะครับ แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดนะครับผม เพื่อจะ เตรียมพื้นผิวติดสติกเกอร์ ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวใหม่ที่จะติดลงไปนั้นเป็นสติกเกอร์อะไรนะครับ โคตรหล่อโคตรเงาเงาตาแตกนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวใหม่นะครับ เป็นสติกเกอร์เคฟล่าลายสองนะครับผม โคตรเงานะจะบอกให้นะ ปูลงไปนะครับผม แล้วก็ใช้น้ำฉีดนะครับ เวลาเรารีดนะครับผมจะได้ไม่เป็นรอยบน แผ่นสติกเกอร์นะครับผมเพื่อความสวยงามนะฮะ และมุมด้านข้างเราก็ตัดออกนะครับ มันเกะกะนะครับผม การติดสติกเกอร์นั้นก็ได้ทั้งประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้ทั้งความหล่อนะครับผมของรถนะฮะ การติดสติกเกอร์มีประโยชน์อย่างไร ช่วยในเรื่องกันรอยสะเก็ดดินสะเก็ดหิน กันรอยขีดข่วนคราบยางไม้ ขี้นกนะครับ ที่จะตกหล่นลงมาใส่รถของเรานั่นเองนะครับ ท่านใดที่ชอบแต่งซิ่งคงโดนใจไม่น้อยเลยนะครับผม อายุการใช้งานของสติกเกอร์นั้น สามถึงห้า ปีกันเลยทีเดียวครับผม และในขั้นตอนนี้นะครับก็ได้ลอกตัวไลเนอร์ด้านหลังออกนะครับ เพื่อเราจะติดชิ้นงานนะครับ พอลอกออกแล้วนะครับ ก็ทำการรีดนะครับผมโดยยึดสติกเกอร์นะครับ ค่อยๆรีดนะครับผม และท่านลูกค้าก็ได้ถามว่าทำไมไม่ฉีดน้ำด้านล่างใต้สติ๊กเกอร์นะครับผมก็เลยบอกลูกค้าไปว่า สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องใช้น้ำฉีดด้านล่างนะครับผมใช้แค่ด้านบนกันรอย ตัวรีดของเราก็พอนะครับผมเพราะสติ๊กเกอร์ทางร้านเรานั้นนะครับมีร่องระบายอากาศอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับผม เลยทำให้การติดสติ๊กเกอร์นั้นง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการรีดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ดึง liner ด้านหลังไปด้วยแล้วก็รีดตามไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็ขออนุญาตกอนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะฮะ ติดจริงๆใช้เวลาไม่นานครับผมครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหเป็นไงครับรีดอย่างเซียนนะทุกคน เรารีดจนเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะเก็บงานนะครับผมตามมุมตามขอบนะครับก็เหลือไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับผมเพื่อ เก็บงานใต้ฝากระโปรงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Mickey Racing Shop ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็จะเก็บสติกเกอร์พับเข้าไปใต้ฝากระโปรงนะครับผมเพื่อความสวยงามและเพื่อความเนียนนะครับผม ส่วนตามขอบตามมุมต่างๆที่เราจะเก็บพับเข้าไปใต้ฝากระโปรงนะครับเราก็ใช้ไดร์เป่านะครับเพื่อให้สติกเกอร์อ่อนตัวนะครับผมแล้วก็พับเก็บเข้าไปอย่างสวยงามนะครับท่านใดที่ไม่มีไดร์ร้อนนะครับผมขโมยไดร์เป่าผมของเมียมาใช้ก่อนก็ได้นะครับผม ตอนนี้ก็เป่าเข้าไปนะครับผมแล้วก็ ค่อยๆเอามือนะครับผมกดลงไปตามร่องฝากระโปรงนะครับผม ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูความเงา ความหล่อ ความฉ่ำเงาตาแตกของลายสองนะครับผม โคตรหล่อ หรือท่านใดอยากให้ทำคลิปวิดีโอสอนการติดตั้งชิ้นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม เราจะสอนกันแบบบ้านๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจหรือทางแชทส่วนตัวได้เลยนะครับ
ของแท้แก๋ว